คือคุณต้องเข้าใจว่าร่างกายมนุษย์จริงๆมันเป็นแม่เหล็กนะ ถ้าใครที่รู้นะ มันมี ในสมองร่างกายของเราใช่ไหมมันก็มีพลังงานไฟฟ้านะคะ ในตัวของเรามีพลังงานแม่เหล็กที่มันไปเชื่อมโยง <laughs> กับพลังงานแม่เหล็กโลกเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเราเองสามารถที่จะจูนตัวเองให้เป็นพลังงานที่ดี คุณก็สามารถที่จะดึงดูดโอกาสผู้คนพลังงานต่าง คือจริงๆอ่ะคนก็คือพลังงานใช่ไหมเงินก็คือพลังงาน วัตถุใด ๆที่เราต้องการมันก็คือพลังงานเนาะดังนั้นเนี่ยเราสามารถดึงดูดในทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลสากลโลกเนี่ยได้หมดเลยทุกอย่าง ถ้าเราเองเข้าใจในเรื่องของพลังงาน ตอนเนี้ยทุกคนอยากรวยหมดแหละ ทุกคนอยากรวยหมดใช่ไหมแต่สิ่งที่อยากจะให้ปรับก่อนอันที่หนึ่งเลยนะ คือทำยังไงที่เราจะต้องอยากรวยแต่เราลดความอยากลง ซึ่งมันดูแบบมันดู contrast นะ มันดูแบบว่า paradox มากเลยนะ ที่แบบว่า เออ มันอยากนะ แต่ทำไมเราต้องลดความอยากนั้นลงนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราอยากมากๆเนี่ย มันจะรู้สึก คือ คนที่อยากนี่คือคนที่ได้แล้วหรือคนที่ยังไม่ได้ คนที่ยังไม่ได้ใช่ปะดังนั้นในวิธีการถ้าเราจะลัดทางจิต คุณจะต้องกระโดดข้ามชั้นพลังงาน ไม่สนใจความจริงตรงหน้า ให้เราเองอ่ะกระโดดชั้นพลังงานที่มีอยู่เนี่ย ให้ไปเป็น being นั้น คือเป็นแล้วนะ ให้รู้ ในความเป็นจริง อันนี้ครูสอนไว้ในคอร์สวิชาปล่อยวางที่ปิดคอร์สไปแล้วนะ ตอนนี้คือดีมากอันหนึ่งก็คือว่าให้คุณเองเนี่ย ในตัวของคุณคุณเล่าให้ฟังแบบนี้ ในตัวของเราเนี่ยมันมีมิติทับซ้อนกันอยู่ มีมิติที่เป็นร่างกายก็มี เอาพูดให้เข้าใจง่ายๆ มีมิติที่เป็นร่างกายก็มี มีมิติที่เป็นจิตวิญญาณก็มี ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะใช้ทางลัดทางจิตเนี่ย คุณต้องใช้มิติของจิตวิญญาณให้เป็น มิติจิตวิญญาณคือแบบนี้ ไม่มีเวลา ไม่มี ไม่ต้องรอคอยอะไรทั้งสิ้น วันนี้คุณคิดอะไรได้แบบนั้นเลย ในมิติของจิตวิญญาณนะ แต่มัน จะส่งผลมาถึงแบบ กายเนื้อข้างนอกเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง วันนี้สิ่งที่เราต้องทำทุกคนกระโดดจ้ำพลังงานไปที่ตรงนั้น โดยที่การจ้ำพลังงานในที่นี้ไม่ใช่เหมือนหนังไซไฟหรือหนังอะไรนะมาเวลหรอที่เราแบบดูกันหรือพวกอะไรที่มันเป็นหนังฮอลลีวูดที่ว่าเวลากระโดดปุ๊บมันจะมีหลุมดำมีอะไรเข้าไปปุ๊บกระโดดข้ามไม่ใช่แบบรูปร่างแบบนั้น เพราะตอนนี้เรายังไม่สามารถมีเทคโนโลยีที่กระโดดจ้ำแบบนั้น แต่เราจะกระโดดจ้ำทางจิตคุณฟังดีๆนะดังนั้นเนี่ยอันที่หนึ่งคือร่างเราอยู่ตรงนี้ก็จริง แต่เราสามารถเอาจิตกระโดดจ้ำพลังงานไปได้ดังนั้น ง่ายๆแบบนี้ค่ะ เรารู้กันอยู่แล้ว วันนี้ครูให้กระโดดทุกคนจ้ำจิตไปที่เชียงใหม่ไปเลยปุ๊บเห็นอะไรบ้าง ไปถึงยังไปถึงเลยนะ วันนี้ทุกคน ลองกินมะนาวสิบีบมะนาวใส่ปากเป็นไง เปรี้ยวเราเลยอะ physical ได้สัมผัสยังแต่เนี่ยบางคนเนี่ยก็พุ่งแก้มออกมาพุ่งมาแล้ว ถ้าคุณอยากรวยขึ้นเนี่ยเป็นมนุษย์แบบดึงดูดเงินได้อะไรเงี้ยคือการที่เราจำพลังงานจิตไปอยู่ตรงนั้น เรารู้ว่าเปลี่ยนได้ แต่มันไม่ใช่การเปลี่ยนแบบปึ้งเปลี่ยนฉากตรงนี้เพราะว่ามันไม่ ชีวิตเรารู้อยู่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้น แต่เรารู้เลยว่าเมื่อไหร่ที่ครูเปลี่ยนฉากในสมอง เมื่อไหร่ที่ครูเปลี่ยนฉากในจิต เดี๋ยวฉากตรงเนี้ยที่อยู่ปรากฏตรงหน้าไม่นานมันจะเปลี่ยนตาม ต่อมาอันที่มัน work มาก แล้วมันทำให้เราเองทำงานน้อยด้วย ง่ายที่สุดในตอนนี้และแนะนำใครก็ตามที่แบบ ดูนะว่าตัวเองเหมาะกับอันนี้หรือเปล่านะ คือการสร้างแบรนด์ค่ะ ป้าข้างทาง ทำแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานขั้นตอนเยอะกว่าซูชิแน่นอน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นซูชิขายได้คำหนึ่งหลักสิบหรือบางร้านเนี่ย แต่ว่าถ้าขึ้นไปบางทีหลักเป็นร้อย ถ้าโปะอะไรที่มันแบบโฟกาอะไรขึ้นมากลายเป็นเท่าไหร่ เป็นหลักหลายร้อย แล้วถ้าเป็นโอมากาเสะเป็นพันแล้ว แต่ป้าที่ขายถุงละ50กินได้ทั้งครอบครัวเลยนะ แต่เมื่อกี้คำละ50กินได้คนเดียว กินได้คำเดียวเองนะ สิ่งที่เกิดขึ้นที่มันแตกต่างกันอย่างนี้คือแบบคุณมันอาหารคนละประเภท แต่ในความเป็นจริงมันมี story มันมีเรื่องราว มันมีการ branding เกิดขึ้น คนญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆเขา branding เรื่อง handmade ตลอดเลยนะ เขาจะ handmade ว่าอันนี้มีหนึ่งเดียวนั้น มันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้น นี่เป็นหนึ่งในเรื่องของการ branding นะคะ แต่ว่าป้าข้างทางลืม branding ไง ทำยากกว่านะ อะไรยากกว่าแต่กำไรน้อยกว่า อันนั้นเนี่ยครูเลยรู้สึกว่าคนไทยอ่ะมีของดีเพียบเลย แต่ลืม branding มันไม่ใช่แค่ต้องมานั่งคิดคำนวณต้นทุนแล้วเอากำไรบวกนิดหน่อย บางทีมันอยู่ไม่ได้มันไม่พอเงินเฟ้อ เคยเจอคำนี้ไหม ยิ่งขายดีจนขาดทุนอ่ะ เพราะว่าเล่นสงครามราคากันไม่ branding ไงดังนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่จะทำให้คุณเองเนี่ยนะสามารถเป็นแม่เหล็กดึงดูด คุณ branding คุณมองง่ายๆแบรนด์เนมมีแบรนด์เนมไหนไหมไปเคาะประตูบ้านคุณแล้วบอกซื้อหลุยสักใบไหมคะ ซื้อชาแนลสักใบไหมคะ ไม่มี มีแต่เราไปต่อแถวนี่คือการที่เงินวิ่งเข้าหาเรา แล้วถ้าเราเป็นหลุยเป็นชาแนลเป็นไงโหมันโคตรเจ๋งอะมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องถ่ายทอดวิชานี้ เพราะว่ามูลค่าครูพอลล่าตอนที่ก่อน branding ชื่อนี้ไม่มีมูลค่านะคะ แต่ครู branding มาตลอดเวลาเนี่ยทั้งหมด 5 ปี แบรนด์นี้เป็นพันล้านนะคะ แบรนด์นี้ มูลค่าเป็นพันล้าน ตีมูลค่าจากอะไร มันสามารถทำเงินได้จากตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้ ตอนนี้มีคนมอบโอกาส ให้แบบเต็มไปหมดเลย ดังนั้นเนี่ยมูลค่าของแบรนด์ไม่ได้หมายความว่านี่มันเป็นมูลค่าแบบ มูลค่าแบรนด์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าโอ้คุณมียอดขายพันล้านคุณยังไม่ถึงพันล้านค่ะ แต่มูลค่ามันไปพันล้านแน่นอนคุณรู้ คิดออกไหมเพราะว่ามันโอกาสที่เข้ามาเนี่ยมันเห็นเลยว่าการที่แค่ branding ตรงนี้แล้วคุณตอนนั้นนะคุณลงเรียนเนี่ยต่างๆเนี่ยเป็นหลักล้านใช่ไหมแล้วถ้ามันมีมูลค่าเป็นพันล้านคุ้มไหมแต่วันนี้มูลค่าที่ครูเขาเรียกอะไรคุณจะสร้างมูลค่าแบบนี้จากความรู้ทั้งหมดที่ครูได้มาแบบหลักล้านครูจะถ่ายทอดทุกอย่างอยู่ในคอร์สนี้ในราคาแค่หลักหมื่น และจะเป็นราคาที่ดีที่สุดครูเปิดตัววันนี้เพราะครูอยากทุกคนเก่งเรื่อง branding คนไทยต้องเก่งเรื่อง branding ภาคพื้นไหนต้องเก่งหมด และที่สำคัญพอสอน branding เสร็จครูต้องบอกแล้ว branding ช่องทางที่คนจะประจักษ์สายตาเห็นคุณที่ไหน มันก็คือออนไลน์ดังนั้นมันได้ branding และออนไลน์ด้วยนะแต่ถ้าดีดีที่สุดคือใครที่ทำออนไลน์มาแล้ว คุณจะ get เร็ว แต่ถ้าใครยังไม่ทำออนไลน์คุณแนะนำให้ไปเรียนออนไลน์มาก่อน หรือไม่เรียนเลยเนี่ยมาเรียนอันนี้ก่อนเดี๋ยวคุณค่อยไปต่อแบบมันต้องสุดท้ายนะพอแบรนด์เสร็จมันต้องออกไปที่ออนไลน์อันนั้นเนี่ยเอางี้ครูจะบอกทุกกลยุทธ์ 18 กลยุทธ์ ที่ครูทำเองด้วยครูรวบรวมครูเป็นคนอ่านหนังสือเยอะอยู่แล้วค่ะรวบรวมเป็น research ด้วยนะคะแล้วก็ result ด้วยนะได้ผลในตัวเองด้วยครูเอารวบรวมมาแบบ 18 กลยุทธ์ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาหาแล้วว่าเฮ้ย branding จะต้อง 1 2 3 4 อะไรบ้าง แล้วครูทำราคาที่ดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนจริงๆ ชื่อคอร์สว่า Money Attractor คือเราเป็นผู้ดึงดูดเงิน ไม่ดึงดูดแค่ในภายไม่ใช่แค่เรื่องภายในแต่ดึงดูดจริงๆคือมันคือการสร้างแบรนด์ทั้งหมดมันคือ 18 กลยุทธ์ในการดึงดูดนะดึงดูดเขาเรียกเปลี่ยนตัวคุณให้แบบเป็นแบรนด์พันล้านเลย อย่าเพิ่งคิดว่าอู้พันล้านเยอะไปมูลค่าแบรนด์คิดออกไหมคิดออกไหมเราเอาไปก่อนเรามโนตัวเองก่อนเป็นแบรนด์พันล้านมันทำได้ค่ะพันล้านคุณไม่ได้บอกว่าทำได้ใน1ปีนี่คุณสร้างไปเสร็จเนี่ยเอาของคุณนะแบรนด์เนี่ยที่คุณมีมูลค่าเป็นพันล้าน5ปีนะ คิดออกไหมเพราะนั้นเนี่ยคุณสร้างแบรนด์เป็นพันล้านได้เลยนะได้เลยโอเคไหมคุณรวมทุกกลยุทธ์มาเลยชื่อคอร์สว่า Money Attractor นะคะคือเป็นดึงดูดเงินเนี่ยเป็นตัวดึงดูดเงินเลยอะนะคะเรียนสด2วันสำหรับใครที่มาได้ขอแค่2ที่สุดท้ายเพราะมีคนแรงลงแล้ว2ที่สุดท้ายคือเรียนสด2วันวันที่6กับวันที่7พฤศจิกายนพฤศจิกาคมมาจากไหนพฤศจิกายนนี้2คนเท่านั้นนะ ขอเป็นอย่างนี้ราคาจริงๆคือ 69,000 ก็ถูกมากแล้วนะจริงๆ 69,000 ก็ถูกมาแล้วมัน2วันน่ะ 45,900 บาทใครที่มาสดไม่ได้ไม่ใช่2คนนี้ออนไลน์ให้ราคาพิเศษจริงๆออนไลน์มัน branding มันคือ 39,000 อยู่แล้วขั้นต่ำบอกเลย 39,000 อยู่แล้วแต่วันนี้ให้ราคาที่ทุกคนจับต้องได้ 13,900 บาท โอ้ยจะเป็นลม5คน CF เดี๋ยวนี้เลยข้างล่างคนที่1คนที่2คนที่3คนที่4คนที่5พอจบคนที่5เสร็จคนที่6เป็นต้นไป ถ้ายังอยู่ในโปร Early Bird นะ 13,900 ใช่ไหมเมื่อกี้หลังจากนี้คนที่6เป็นต้นไปขอเป็นราคา 16,900 นะคะใครที่ชอบทางฝั่ง spiritual อยู่นะคะก็ตอนนี้มีสมาธิแบบพิเศษเนาะก็คือสมาธิแบบว่าทำไงที่เราจะลดอัตราตัวตนปล่อยให้มันเบาบางแบบว่าเรายึดติดเยอะแล้วเราก็ทำให้ไป เนี่ยมันจะเป็นการนั่งสมาธิแบบพิเศษมากคือเราสลายตัวตนเก่าแล้วก็สร้างตัวตนใหม่นะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จูนได้ด้วยเนาะเพราะว่าครูมันลึกซึ้งอ่ะครูก็ถ้าใครที่มาจากวิชาปล่อยวางคือรู้อยู่แล้วเนาะว่าเวลาที่เราเองเนี่ย เวลาสลายเปลือกทั้งหมดเนี่ย มันคือเจอตัวจริงข้างในนะมันก็คือเราก็นี่แหละคือการจูนกับจักรวาลนะคะแล้วพอจูนเสร็จปุ๊บเราก็สร้างเราเป็นก๊อดแล้วเรารู้ว่าตัวเองเป็นสภาวะผู้สร้างแล้วเราก็สร้างใหม่ว่าชีวิตต่อไปฉันต้องการอะไรดังนั้นคอร์สนี้พิเศษนะจัดที่วันที่11เดือน11เรียนสดคือวันที่11เดือน11เป็นวันจันทร์ใครที่ทำงานก็ไม่เป็นไรไปลงออนไลน์ใครที่มาได้นะคะวันจันทร์ก็มาเจอกันครูจะนั่ง 11:11 น.นะดังนั้นใครที่เรียนสดราคาพิเศษมากๆปกตินะต้องครูกะจะขาย 11,111 บาทโอเคไหมนะแต่ว่าตอนนี้ให้ราคาพิเศษไปแล้วกันเจอตัวนะ 6,900 บาท สุดท้ายละในไลฟ์นี้ 6,900 บาทส่วนออนไลน์ 3,500 จบแค่นั้นเลยนะสมาธิวันที่11เดือน11แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ
ถ้าชอบคอนเทนต์หรือเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่ช่องครูพอลล่านักจิตวิทยากันเยอะๆนะคะ กดเลยตอนนี้ กดเร็วๆ <laughs> บ๊ายบาย